สวัสดีครับก็กลับมาพบกับวิดีโอนะครับที่จะมาแนะนำ ทิปและก็เทคนิคการใช้งานคอมพิวเตอร์ในชีวิตประจำวันกันนะครับ ซึ่งทางช่องเราก็จะได้นำเอาคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับเกี่ยวกับการใช้งานคอมพิวเตอร์มาฝากท่านเป็นประจำสำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการ ปรับนะครับความสูงของแถวนะครับใน Excel นะครับให้เท่ากันแบบอัตโนมัติทำยังไง ก็มาดูวิธีทำกันเลยนะครับ ตัวอย่างนี้นะครับผมมีเซลล์นะครับ ที่เป็นแถวนะครับของ Excel นะครับที่มัน มีความสูงไม่เท่ากันนะครับนะซึ่งอาจจะเกิดจากที่เราไปจัดนะครับนะ เอาเมาส์ไปคลิกแล้วก็ลากอย่างเงี้ยนะครับนะลากขึ้นลากลงนะครับ พอลากขึ้นลากลงปุ๊บนะครับมันทำให้แถวเนี่ยมันความสูงของแถวมันไม่เท่ากัน ทีนี้วิธีการที่จะทำให้มันเท่ากันแบบรวดเร็วนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ก็ให้ เอาเมาส์มาคลิกตรงตัวเนี้ยนะครับ ถ้าคลิกตัวนี้ปุ๊บมันจะเป็นการเลือกเซลล์ทั้งกระดาษทำการเลยนะครับนะคลิกตัวนี้นะครับ ทีนี้ท่านก็มาตรงเมนูตรงนี้นะครับ เมนูเซลล์ตรงนี้นะครับนะไปที่รูปแบบนะครับ คลิกตัวนี้ทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปกำหนดนะครับให้ความสูงของแถวนะครับ ปรับความสูงของแถวให้พอดีอัตโนมัติ คลิกตัวนี้นะครับ ท่านก็จะได้ ความสูงของแถวนะครับใน Excel ทั้งกระดาษทำการนะครับ เท่ากันหมดเลยนะครับสูงเท่ากันหมดแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีง่ายๆนะครับ ก็สรุปแล้วก็เอามาคลิกตัวนี้ก่อนนะครับ เพื่อทำการเลือกนะครับ กระดาษทำการทั้งหมดก่อนนะครับ แล้วก็ไป ที่ตรงแถบเซลล์นะครับ แล้วก็ไปเลือกรูปแบบนะครับ แล้วก็ไปเลือกปรับความสูงให้พอดีอัตโนมัตินะครับ อันนี้ก็เป็นทิปมาฝากสำหรับวันนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่องเรานะครับ เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับ แล้วก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ก็โปรดกดแชร์ให้เพื่อนๆได้เรียนรู้ไปด้วยกันครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ